สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้พบกับคุณครูพินในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะ วันนี้คุณครูพินจะพาเด็กๆไปเรียนในหน่วย บ้านแสนรักนั่นเองค่ะเด็กๆอ่าในหน่วยนี้นะคะ บ้านแสนรักค่ะ บ้านแสนรักนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับบ้านประเภทของบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านของเด็กๆ หรือว่ารูปร่างลักษณะของบ้านของเรานั่นเองนะคะอ่าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเล่านิทานให้เด็กๆฟังก่อนที่จะไปเข้าสู่บทเรียนกันค่ะ นิทานเรื่องนี้เด็กๆอาจเคยฟังแล้วนะคะ ก็คือนิทานลูกหมูสามตัว เดี๋ยวเราไปฟังนิทานกันเลยนะคะอ่านิทานเรื่องลูกหมูสามตัวนะคะ มี มีแม่หมูนะคะ อยู่ตัวหนึ่งนะคะ รักลูกมากนะคะ มีลูกหมูทั้งหมดอยู่สามตัวค่ะ และลูกหมูทั้งสามตัวนะคะ ก็โตเต็มที่แล้วคุณแม่ก็เลยบอกว่าถึงเวลาแล้วที่เด็กๆจะต้องไปสร้างบ้านเป็นของตัวเอง ลูกหมูทั้งสามตัวเก็บของเก็บกระเป๋าเพื่อไปหาสร้างบ้านเป็นของตัวเองกันค่ะ ลูกหมูตัวที่หนึ่งนะคะ สร้างบ้านด้วยฟางนะคะ เพราะว่าลูกหมูคิดว่าสร้างแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะคะ ส่วนลูกหมูตัวที่สองสร้างบ้านด้วยไม้ เพราะลูกหมูคิดว่าการสร้างบ้านด้วยไม้จะสวยที่สุดค่ะ ส่วนลูกหมูตัวที่สามนะคะ เลือกที่จะสร้างบ้านด้วยอิฐด้วยปูนค่ะ เพราะว่าคิดว่าบ้านนี้จะต้องแข็งแรงที่สุดนะคะ ลูกหมูตัวที่หนึ่งสร้างบ้านด้วยฟาง แป๊บเดียวนะคะ ก็เสร็จแล้วเลยค่ะอ่าส่วนลูกหมูตัวที่สองนะคะ เวลาถัดมาก็สร้างบ้านไม้เสร็จเช่นกันค่ะ และลูกหมูตัวที่สามก็ยังสร้างบ้านด้วยอิฐนะคะ ค่อยๆสร้างบ้านด้วยอิฐอย่างขยันขันแข็งนะคะ ใช้เวลาใช้ความอดทนแต่ก็สร้างจนเสร็จเป็นบ้านอิฐที่แข็งแรงนะคะ วันหนึ่งมีเจ้าหมาป่าเกเรตัวหนึ่งมันเดินผ่านมามันอยากกินลูกหมูนะคะ มันไปเจอบ้านฟางของลูกหมูตัวที่หนึ่ง มันก็เป่าเพี้ยงทีเดียว บ้านลูกหมูตัวที่หนึ่งพังเลยค่ะ ลูกหมูตัวที่หนึ่งก็วิ่งไปหาลูกหมูตัวที่สองนะคะ ก็คือบ้านอะไรคะ บ้านของลูกหมูตัวที่สองก็คือบ้านไม้นั่นเองค่ะ เจ้าหมาป่าก็ไม่ลังเลนะคะ สูดลมหายใจแล้วก็เป่าทีเดียวนะคะ บ้านไม้ของลูกหมูตัวที่สองก็ยังพังเหมือนเดิมนะคะ ทำให้ลูกหมูทั้งสองตัวรีบนะคะ รีบวิ่งไปที่บ้านอิฐบ้านปูนของลูกหมูตัวที่สามค่ะ เพราะว่ากลัวเจ้าหมาป่าจะกินนั่นเองนะคะ ลูกหมูทั้งสามตัวนะคะ เข้าไปแอบอยู่ในบ้านนะคะ เจ้าหมาป่าเป่ายังไงนะคะ บ้านอิฐก็ไม่พัง เจ้าหมาป่ามองไปเห็นปล่องไฟค่ะเด็กๆ มันก็เลยปีนขึ้นไป มันคิดว่ามันจะลงไปปล่องไฟเพื่อที่จะกินลูกหมูค่ะ แต่ลูกหมูตัวที่สามรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของเจ้าหมาป่านะคะ ลูกหมูตัวที่สามก็วางแผนค่ะ ไม่ให้เจ้าหมาป่าลงมาง่ายดายนะคะ เจ้าหมาป่า ไม่ทันระวังตัวนะคะ โดนลูกหมูนะคะ ต้มน้ำเดือดนะคะ รองไว้ที่ใต้ปล่องไฟนะคะ แล้วพอลูกหมูตัวที่สามนะคะ ต้มน้ำเดือดเสร็จแล้ว เจ้าหมาป่ากระโดดลงมาค่ะ ทำให้โดนน้ำร้อนร้องแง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 งวิ่งออกนอกบ้านไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ เด็กๆคะ ลูกหมูทั้งสามตัวเห็นไหมคะ ถ้าเด็กๆมีบ้านเป็นของตัวเอง เด็กๆนะคะ อยากมีบ้านฟาง บ้านไม้ หรือว่าบ้านปูนคะเด็กๆ อ่า นิทานเรื่องลูกหมูสามตัวก็จบลงไปแล้วนะคะ อ่ะ จากนิทานค่ะเด็กๆเห็นไหมบ้านของเรานะคะ เห็นไหมคะ นอกจากบ้านฟางของลูกหมูตัวที่หนึ่ง มีบ้านอะไรอีกคะ ถ้าอยู่ใน อ่า ปัจจุบัน หมู่บ้านในประเทศไทยของเราเห็นไหมคะ บ้านบางหลังทำจากอะไรนะ เหมือนอย่างตัวอย่างนี้เลยที่ครูพินเอามาให้ดูนะคะ ก็คือบ้านไม้นั่นเองนะคะ ทำจากไม้ค่ะเด็กๆ บ้านไม้นะคะ บางครั้งก็มี หนึ่งชั้น สองชั้นนะคะ อย่างหลังที่ครูพินเอามาให้ดูก็คือมีสองชั้นนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ บ้านที่ทำจากปูนค่ะ บ้านที่ทำจากปูนก็มีเช่นกันเห็นไหมคะ บ้านของเด็กๆทำจากอะไรเอ่ย บ้านหลังนี้ทำจากอิฐจากปูนนะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ อ่ะ และต่อไปนะคะ บ้านปูนสองชั้นค่ะเด็กๆ นอกจากมีหนึ่งชั้นแล้วก็ยังมีสองชั้นนะคะ อ่ะ อันนี้คือลักษณะบ้านปูนนะคะ เห็นไหมคะ อ่ะ จะมีชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สองนะคะ อ่ะ บ้านของเด็กๆเป็นแบบนี้ไหมเอ่ย ต่อไปค่ะ ลักษณะบ้านนะคะ นอกนั้นนะคะ ก็ยังมีบ้านแฝดนะคะ บ้านแฝดก็จะมีหนึ่งชั้นแล้วก็มีสองชั้นเช่นกันค่ะ ก็คือเป็นบ้านที่ติดกันเลยนะคะ รั้วหลังคาบ้านติดกันเลย เขาเรียกว่าบ้านแฝดนะคะ ถ้าลักษณะบ้านของเด็กๆเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าบ้านแฝดนะคะ เด็กๆ อ่ะ ต่อไปค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ อ่า อันนี้นะคะ ไม่ใช่บ้านแฝดนะคะ พอดีครูพินพิมพ์ตกนะคะ ตัวนี้คือ บ้านคอนโดนั่นเองนะคะ ก็คือคอนโดบางคนนะคะ อาศัยอยู่ในคอนโดไม่ได้อยู่เป็นบ้านนะคะ อาจจะเป็นห้องนะคะ เป็นลักษณะเหมือนห้องห้องนึงนะคะ จะมีทั้งห้องครัวห้องน้ำห้องนั่งเล่นนะคะ อยู่ภายในห้องห้องเดียวนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าคอนโดนะคะ บ้านคอนโดนั่นเองนะคะ ใครที่พักอยู่คอนโดบ้างเอ่ย อ่า ต่อไปค่ะ อ่ะต่อไปเราจะไปเรียนรู้หลังจากที่เรารู้จักประเภทของบ้านลักษณะของบ้านแล้วนะคะ เราจะมาดูส่วนประกอบของบ้านค่ะเด็กๆ ส่วนประกอบของบ้านมีอะไรบ้างนะคะ ส่วนประกอบของบ้านนะคะ อย่างแรกเลยค่ะเด็กๆสังเกตลักษณะเลยนะคะ อย่างแรกบ้านของเรานะคะ จะประกอบด้วย หลังคา เห็นไหมคะ หลังคาค่ะ เนี่ยก่อนที่เราจะมีบ้านนะคะ ต้องมีหลังคานะคะ ถ้าไม่มีหลังคาเปียกแน่นอนถ้าฝนตกใช่ไหมคะ หลังคาจะเป็นรูปอะไรคะ มีลักษณะคล้ายรูปอะไรคะ สามเหลี่ยมนั่นเองนะคะ ต่อไปก็คือนี่สีเหลืองก็คือตัวบ้านนะคะ ที่อ่าเป็นนะคะ เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ บ้านบางบ้านนะคะ มีลักษณะทรงสูงบ้านสองชั้นอย่างนี้นะคะอ่าก็จะเป็นตัวบ้านนะคะ ที่ทุกคนแล้วก็ทุกห้องต่างๆก็จะอยู่ในนั้นนะคะ ต่อไปค่ะ หน้าต่างนอกจากมีตัวบ้านหลังคาแล้วต้องมีหน้าต่างนะคะ เพื่อให้อากาศระบายถ่ายเทนะคะ เวลาอากาศร้อนๆเราก็เปิดหน้าต่างได้นะคะ ให้ลมโกรกเข้าไปนะคะ บ้านก็จะได้ไม่มีกลิ่นเหม็นหรือว่าอับชื้นนั่นเองนะคะอ่ะต่อไปค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ต้องมีประตูด้วยนะคะ เพราะว่าใช้สำหรับการเดินเข้าเดินออกนะคะ นี่ก็คือประตูนะคะ แล้วก็ประตูนี้นะคะก็สามารถป้องกันนะคะ สัตว์ต่างๆที่จะเข้าไปได้ถ้าเกิดเราเปิดประตูทิ้งไว้มีงูมีตะเข็บนะคะ ตะขาบเข้าไปเนี่ยมันอาจจะไป กัดเราได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ ยิ่งแบบฤดูฝนเนี่ยเด็กๆนะคะ ต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ดูเลยนะคะ ต้องปิดบ้านให้สนิท ปิดประตูให้สนิทนะคะ เพื่อป้องกันสัตว์มีพิษเข้าไปนะคะ ประตูก็สำคัญของบ้านนะคะ ป้องกันขโมย ป้องกัน สัตว์มีพิษต่างๆที่เข้าภายในบ้านนะคะ แล้วก็ยังอำนวยความสะดวกให้เด็กๆเดินเข้าเดินออกบ้านนะคะ เวลาเด็กๆนะคะอ่าจะเข้าจะออกก็ต้องออกทางประตูใช่ไหมคะ มีใครออกทางหน้าต่างหรือเปล่าเออไม่ได้นะคะ ออกทางหน้าต่างไม่ได้นะคะ เด็กๆอ่า หลังจากส่วนประกอบของบ้านนะคะ วันนี้ค่ะ คุณครูก็จะพาเด็กๆไปรู้จักห้องต่างๆภายในบ้านด้วยนะคะ ห้องแรกเลยที่บ้านเด็กๆต้องมีแน่นอนเลยก็คือห้องครัวค่ะ ห้องครัวมีไว้ทำอะไรคะเด็กๆ ห้องครัวก็คือมีไว้สำหรับทำอาหาร ถูกต้องค่ะ มีไว้ทำอาหารทำกับข้าวนะคะอ่าและห้องต่อไปค่ะ ห้องนี้ก็ต้องมีเช่นกันใช่ไหมคะ ห้องน้ำค่ะ มีไว้สำหรับอะไรคะอ่าเวลาเด็กๆปวดอื้อปวดเยี่ยวใช่ไหมคะ หรือว่าเวลาอาบน้ำแปรงฟันเด็กๆก็ทำภารกิจส่วนตัวในห้องนี้นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ห้องนอนนะคะ ก็ใช้สำหรับหลับนอนนะคะ พักผ่อนค่ะ ต่อไปค่ะ ห้องนั่งเล่นบางบางบ้านนะคะ มีห้องนั่งเล่นหรือห้องรับแขกนะคะ มีไว้ดูทีวีนั่งเล่นทำกิจกรรมของสมาชิกในบ้านนั่นเองนะคะอ่ะสำหรับการบ้านค่ะเด็กๆ คุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะทำนะคะแบบฝึกนะคะ ทักษะสี่สาระค่ะสี่สาระในหน้า สิบ นะคะ แล้วก็หน้า สิบเอ็ด นะคะ เสร็จแล้วนะคะจะให้เด็กๆทำคลิปแนะนำบ้านของตัวเองค่ะหนึ่งให้เด็กๆแนะนำตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็บอกว่าบ้านของเด็กๆเนี่ยทำจากอะไร เช่นไม้ เช่นปูนนะคะ แล้วก็บ้านเนี่ยมีกี่ชั้น อย่างเช่นชั้นหนึ่งหรือสองชั้นนั่นค่ะ แล้วก็ให้เด็กๆนะคะ บอกว่าห้องภายในบ้านของเด็กมีห้องอะไรบ้างนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูนะคะ คุณครูจะได้แบบเช็คให้เด็กๆนะคะ แล้วก็ได้ชื่นชมบ้านของเด็กๆด้วยนะคะ อย่าลืมส่งคลิปเป็นการบ้านมาให้